ลงแล้วมาดีอยู่ ฮึบไม่กันผมหรอกครับผมแม่นนะ นี่จ้า จ้าจ้า โอ้โหเน้นเน้น อะไรครับคุณทำอะไร ตอนนี้เข้ามาถึงเกม dunkcitydynasty แล้วครับทุกคน hakeemolajuwon หรือว่า thedream ผู้เล่นที่ตำนานอย่างชาคิลโอนิลยังบอกว่า ถ้ามึงจะชนะมันได้เนี่ยมันคงแค่ในฝันมึงเท่านั้นแหละ นี่มันตัวดับฝันเด็กชั้นดีเลยครับทุกคน ผมชอบมากดังอันหมา ไปสุ่มกันเลย ไปครับฮาคีมรอแรกปั๊บ โอ้โห ปีเลยปีเลยมาแน่
มึงบ้าหรือเปล่า
เอาตรงๆนะ ครั้งที่ผมสุ่มอ่ะ ผมแม่งมีความหวังตลอดว่าผมจะได้แบบคนอื่นเขาบ้างที่เขาสุ่มกันแบบ 30-40 โลแล้วได้ เอาหน่อยเว้ย ครั้งนี้แหละมาฮาคีมที่สองโอ้ย เดี๋ยวผมเห็นคนอื่นมาอุ้ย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 พี่จัวพี่จัวฮาคีมหรือเปล่า
สวัสดีครับ
70แล้วนะ มาได้แล้วอุ้ยมามามา อ้าว โอ้ยกูได้เต่า โอ้โหพระเจ้าผมการันตีอีกแล้วทุกคน ไม่น่าดีใจเลยมันมาแล้ว มันเอากูการันตีทุกตู้เลยเจ๊ ดีมเช็คดีใจเลยวะ กูได้เซนเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะเว้ย ต้องดีใจเพราะนี่คือผู้เล่นที่เล่นวงในดีที่สุดในเกม dunkcity นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู stat ฮาคีมตอนอัพเต็มกันเลยดีกว่า ผมขอเอา stat ฮาคีมเทียบกับกาซอแล้วกันครับ เป็นผู้เล่นเซนเตอร์อีกคนหนึ่งที่เล่นเกมรุกได้ดีมากๆ ดีที่สุดตั้งแต่dunkcity เปิดมา แต่หลังจากที่โอลาจูวอนเข้าเนี่ยไม่แน่นะว่าจะยังดีที่สุดอยู่หรือเปล่า stat วงนอกเนี่ยกาซอยังดูดีกว่านะครับ แต่วงในเหมือนจะเป็นฮาคีมนะ ด้วย stat layup แล้วก็ dribble ค่อนข้างเยอะกว่ามากนะครับ เพราะว่ามี stat 3แต้มที่ค่อนข้างพึ่งพาได้เลยนะครับกาซอแต่พอมาหน้าที่2 stat block 143 rebound 140 พอมาหน้าที่ 2 หน้าที่ 3 คือฮาคีมค่อนข้างกลืนกาซอเลยครับ เรื่อง defensive stat เกมรุกเนี่ยอาจจะสู้กาซอไม่ค่อยได้ แต่ไฮไลท์อยู่ที่ skill เลยครับทุกคน stat ดูดีมากนะครับสำหรับเซนเตอร์วงใน แต่เดี๋ยวพอเห็น skill เนี่ยจะขนลุกกันเลยเอา talent ของฮาคีมเนี่ยถ้าแนะนำผมแนะนำให้อัพ Dream Fake เป็นอันดับแรกนะครับ เป็น skill ที่สำคัญที่สุด เพราะ Dream Fake เนี่ยจะทำให้เราสามารถ fake ได้แทบจะทุกท่าเลยนะครับ แต่ต้องมีข้อแม้นะว่ามือต้องเป็นสีฟ้านะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งและ skill ต่อไปที่ควรอัพนะครับ นั่นก็คือ Quick Floater กับ Up and Under นะครับ skill นี้เป็น skill ที่จำเป็นมากสำหรับเกมรุกของฮาคีมนะครับผม เพราะสายนี้เนี่ยจะเพิ่มโอกาสเบรกฝั่งตรงข้ามอีก 10%คือถ้าเราเบรกเนี่ยเรา easy bucket แน่นอนครับ 2 แต้ม และยังเพิ่มความแม่นของ skill อีก อันนี้ก็คือ skill ที่ 2 ที่ 3 นะครับที่ผมจะอัพ และต่อไปผมจะอัพเป็น Turnaround Floater กับ Turnaround นะครับผม ก็คือสายทำแต้มล้วนๆเลย เพราะ skill สุดท้าย Crafty Shake เนี่ยมันลดระยะเราถึง 10%เลยนะครับทำให้ฮาคีมกลายเป็นตัวที่กันยากมากๆ อันนี้คือ ต้องมีโคตรโกง ส่วน skill passive ที่เหลืออัพให้หมดได้เลยครับ และเราค่อยมาอัพ ulti นะครับ สิ่งที่จำเป็นคืออันนี้ครับผม เพิ่มระยะบล็อก 0.2 และด้วยความที่ skill ที่ 1 กับ skill ที่ 2 เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถอัพโดยที่ยังไม่ต้องอัพ no fly zone ได้ แนะนำให้อัพจนถึง hanging snatch ก่อน ก็สมชื่อผู้นำสถิติบล็อกตลอดกาลครับฮาคีมเป็นตัวที่บล็อกง่ายมากด้วย passive ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง คือเป็นตัวที่เราสามารถบล็อกฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากครับทุกคน
Chambers' shot is rejected by
และต่อไปฮาคีมเนี่ยควร enhance ถึงขั้นไหน ผมแนะนำเลยครับขั้นต่ำของฮาคีมยังไงยังไงก็ต้อง N3 ครับ เพราะว่า N2 เนี่ยจะทำให้เราเบรกฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นและได้ easy bucket นะครับ แต่มันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ มันมี skill ที่จำเป็นมาก ๆสำหรับเซนเตอร์ทุกคนครับ ก็คือ skill เฮลิคอปเตอร์นั่นเองคือท่า rebound ไวนะครับ ท่านี้ค่อนข้างจำเป็นมากสำหรับฮาคีม ด้วยความที่ฮาคีมเป็นเซนเตอร์ที่ vertical ค่อนข้างน้อยนะครับ rebound ไวจะมีผลมากๆนะครับสำหรับตัวเขา และมี 3 ก็ต้องมี 4 skill ที่ 4 เนี่ย skill นี้ก็จำเป็นเหมือนกันครับ เพราะว่าเวลาเรากดวิ่งมันจะเพิ่มโอกาสที่เราได้ rebound ตั้ง 7%เลยครับ ค่อนข้างเยอะมากพอสมควรเลย ส่วนต่อไปเป็น skill N5 ครับ อันนี้จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าจะบวก mid-range กับได้ท่า dunk fancy นะครับ อันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้น แต่ที่ดีเลยเนี่ยคือ skill N6 ครับ แค่อัพ N6 ปุ๊บระยะบล็อกเพิ่มทันที 0.1 และถ้าฮาคีมบล็อกสำเร็จ 1 ครั้งเนี่ยจะเพิ่มโอกาสยิง mid-range ถึง 10%แม่นมาก และถ้าบล็อกได้ 2 ครั้ง อันนี้เป็นปีศาจทันทีครับ จะเพิ่ม rebound competitiveness 12 แต่ N7 ปกติผมจะบอกว่าเกมนี้ไม่ได้ pay to win แต่ skill N7 นี้มัน โอ้เป็นเซนเตอร์ตัวแรกที่ผมรู้สึกว่า pay to win ครับทุกคน คือมันมีท่า rebound ใหม่ที่เก่งมากสำหรับฮาคีม คือถ้าคุณอัพถึง N7 ปุ๊บอะการ rebound ของฮาคีมคือเป็นคนละคนเลยครับ ถ้าอัพได้ก็ไปให้ถึง N7 นะครับ แต่ถ้าไม่ไหวจริง ๆ N3 ถึง 4 ก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะให้ฮาคีม dominate ใน rank แต่ถ้าคุณไป N7 ได้คือเป็นปีศาจเลย ส่วน partner สำหรับคนที่ไม่ได้อัพไปถึง N7 ผมแนะนำให้ใส่ตัว rebound ไปก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นไปโดยที่ไม่ใส่ rune rebound หรือว่าใส่ partner rebound จะรู้สึกว่าอาจจะแย่ง rebound ได้น้อยนิดนึง แต่ถ้าใส่ rebound สุดเนี่ยเป็นตัวที่ rebound ดีมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันครับ แต่สำหรับคนที่ไป N6 N7 ได้แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่เป็นโค้ชทอมนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม stat block จะทำให้เราไปเก็บ stack โบนัสอันนี้ง่ายขึ้นนะครับผมวิธีเล่นฮาคีมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นอาจจะงงนิดนึงครับเพราะว่ามีท่าค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่อยากงงคุณคิดแค่ 2 อย่างจะ fake หรือจะ dunk แค่นั้นพอ ถ้าคุณจะยิง ยิงไปเลยครับปึ๊บ แล้วสมองเราจะไม่รวน แต่ถ้าคุณจะ fake มือติดฟ้าปุ๊บ จะ fake หรือว่าจะขึ้น dunk เอง อันนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา พอมือฟ้าปุ๊บ จะ fake พอ fake เสร็จปุ๊บมันก็มีแค่2 option แล้วครับว่าเราจะ dunk เอง หรือเราจะส่งให้เพื่อนแค่นั้นครับ อย่าไปคิดหลาย step เกินว่าเราต้องแบบอุ้ยโอ้โหม้วนปุ๊บปุ๊บ fake แล้วยิง คู่ต่อสู้จะงงตั้งแต่ fake แรกหรือ fake ที่2แล้วครับไม่ต้องมาหลาย step ขนาดนั้นฮาคีมเป็นเซนเตอร์ที่พยายามอย่าฝืนมากครับ เล่นเสี่ยงได้แต่อย่าเสี่ยงบ่อย ไม่ควร dunk ทับศัตรูบ่อยๆครับ อย่างมากแค่ครั้งเดียวต่อเกม เดี๋ยวผมจะแจกท่าทำแต้มที่ใช้ในเกมได้จริงสัก 2-3 ท่าแล้วกัน เวลาเราโพสในระยะ 5 เมตร หรือว่าเวลาที่เพื่อนส่งบอลมาเนี่ย เราจะติดสถานะมือฟ้าครับ เราสามารถหมุนและยิงได้เลยไกลมาก ท่านี้ถ้าหมุนแนะนำให้หมุนไปตรงข้ามกับฝั่งที่เราหันหน้าครับถ้าเราหันหน้าไปซ้ายให้หมุนไปขวาเราจะมาค่อนข้างไกลแต่ว่าถ้าเราหมุนไปทางเดียวกับที่เราหันหน้ามันจะค่อนข้างใกล้จะต่างกันเยอะพอสมควรครับท่านี้มือฟ้าปุ๊บ เบรกขึ้นเองได้ อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งแต่ท่านี้ไม่แนะนำให้ทำบ่อยเพราะว่าเป็นท่าที่บล็อกง่ายพอสมควรนะถ้าเขายังไม่หลงนะแต่ถ้าเขาหลงแล้วเราได้รัวๆเลยปุ๊บ dunk ท่าที่สอง ดูดีๆนะครับให้มือเราฟ้าด้วยนะปุ๊บอันนี้รอบนี้เรา fake แล้วค่อยขึ้นถ้าเขาโดดเราก็ขึ้น หมุนแล้ว fade ยิงปุ๊บ ท่านี้ก็เป็นท่าที่ดีมากครับสำหรับ hakeemolajuwon เพราะว่า กรวยเขาเนี่ยแคบมากครับเป็นตัวที่กรวยแคบมากๆและถ้ายิงพลาดยังสามารถพุ่งเข้ามาเก็บ rebound เองได้อีกด้วยอันนี้เป็นท่าที่ค่อนข้างโกงเลยและอันที่3อันนี้จะเป็นใช้กับหมุนไปทางไกลครับหมุนไกลปกติหมุนไกลเราจะยิงอย่างนี้ใช่ไหม รอบนี้เราจะไปไกลสุดขอบเลยครับเราหมุนปุ๊บแล้ว fade เลย ไกลมากเกือบเส้น3แต้มแต่ท่านี้แนะนำให้ใช้ลูกที่เรารู้ว่ามันจะลง 100% นะครับก็คือสมมุติลูกที่แล้วเรายิงโล่งๆไม่ลงเงี้ยลูกต่อไปมันก็จะลง 100% เพราะว่าท่านี้เป็นท่าที่เราจะถอยออกมาไกลมากและไม่สามารถกลับไป rebound ได้ทันนะครับและท่านี้พอเราใช้เสร็จปุ๊บอีกรอบนึงเขาจะต้องมากันครับผมเราทำเหมือนเดิมเลยครับหมุน แต่รอบนี้เราจะ fake แล้วส่งให้เพื่อนทันที ยังไงก็หลงฮาคีมเป็นตัวที่ถ้าไม่โดน double team ยังไงก็เอาไม่ลงครับจริงๆต่อไปเป็นอีกเซตหนึ่งครับเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนส่งมาท่านี้เป็นท่าที่ปุ๊บโยกมีโอกาสเบรกฝั่งตรงข้ามสูงมากเป็นท่าที่ได้แต้มฟรีง่ายมากเพราะเป็นท่าที่เร็วและชัวร์มากครับท่านี้ปุ๊บโยก ยิง ถ้ายิงไม่ลงพุ่งมาเก็บเองรับบอลปุ๊บโยกขึ้น dunk โยก fade อันนี้ดีท่าพวกนี้จะเป็นท่าที่ดีมากครับมันค่อนข้างเร็ว ปุ๊บปุ๊บ fake ส่งให้เพื่อนปุ๊บอย่างนี้ก็ได้อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่งหรือพอรับบอลมาปุ๊บมือเราฟ้าเราโยกทีหนึ่ง ปุ๊บถ้าไม่เบรกอ่ะเซนเตอร์เขาออกมากันเรา ถ้าเซนเตอร์เขาไม่ออกมากันเรา fade ก็ประมาณนี้สำหรับฮาคีมนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูครับว่ามันเป็นตัวที่ดับฝันเด็กได้ดีแค่ไหนถ้ากดโซโล่อาจจะไม่ตึงนะครับผมขออนุญาตชวนเพื่อนที่แบบ300 500ดาวมาเล่นดีกว่ามาครับทุกคนตอนนี้ตึงเปี้ยเวทมีชุด exclusive ด้วย ทีมเรามีเททัมกับเคลนะครับผมทีมเขาจะมี60,000แฟชั่นชิเวอร์มากโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าใน rank 300 400ดาวเนี่ย จะไหวไหมโอลาจูวอน อันนี้ยังแบบเล่นไม่ค่อยช่ำนะครับ พยายามแบบโยกแล้วซัดไปเลยถ้าเราโยกได้พยายาม dunk ไปเลยก็ได้ครับยิ่งถ้าเป็นตัวที่แบบไม่มีบล็อกหลังอะไรพวกนี้นะใส่ได้เลย โอ้โหเน้นๆโจ๊ะไปหนึ่งทีแล้วเพื่อนเอาให้ ชิบหายแล้วคาวายเอื้อโดน steal อะไรครับ เราช่วยป้องกันเราไหวเพราะเราคือ all time เพราะเราคือผู้เล่นที่บล็อกที่เยอะที่สุดใน all time แต่ตอนนี้ตึงจริงครับทุกคนเมื่อกี้เราเดาเราโชคดีเราเดาถูกสองรอบ เพราะว่าถ้าเวทเจอเคลเนี่ยเขาจะโดนบูลลี่นะครับ จะโดนเวทบูลลี่ค่อนข้าง เมื่อกี้น่าจะขึ้นไปเลยครับเมื่อกี้ ยังไม่ช่ำไง ไม่รู้ว่ามันจะเบรกนี่ไงไม่โดดเหรอไม่โดดเหรออันนี้แบบจริงๆไม่ควรทำนะครับทำแบบเล่นเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าเพื่อให้เขาโดดบ้าง ถ้าเราไม่ดังยัดเลยเขาจะไม่โดดเลยสักครั้ง นี่จิ๊บจิ๊บ เปิดบัตเดียวคือเสียเลยอะ สัวอย่างนี้สัวไหมสัว มันเป็นตัวที่ส่งดีมากครับคือ stat ส่งอ่ะมันไม่ได้ดีมากครับถ้ามันแบบ make play ให้เพื่อนได้คือมันเจ๋งอยู่อ่ะตัวมันแล้วก็ไปเลยครับ เห็นไหมล่ะแล้วก็ไปครับเพื่อนโล่งๆอย่างนี้ไปเลย นี่ครับเรากด rebound ไว้แล้วส่งเคลมี ulti วิ่งไปสกินให้เพื่อน โอเคสัวสัวอุ้ยแดง นี่ไง rebound king และท่านี้เรานี่ ดูทรงแล้วมาดีอยู่ ฮึบไม่กันผมหรอกครับผมแม่นนะ ลูกนี้ผม fake ฮึบ นี่ไงโดนไป เนี่ยถ้าเราแบบไม่ยัดหน้าเขาเลยเขาจะไม่โดดเลยครับแต่ถ้าเรามีแบบยัดหน้าบ้าง fake บ้างมันจะแบบ combo กันอะ อะไรครับคุณทำอะไรแล้วส่งให้เพื่อน ulti แบบสวยงามจม สุดยอดอะ สะใจมากครับ คุณทำได้คนเดียวเหรอผมไม่ต้องกด ulti ด้วยเพราะท่า dunk ผมโคตรไกลอ่ะโคตรซิ่งอะครับฮาคีมอ่ะ อีกสักคนไหม ถ้าเมื่อกี้ไม่หมดเวลาก่อนนะใครจะฟังดังเพี้ย
ขมับแม่ง
เดี๋ยวหาว่าผมมาเล่น rank แบบ ID ไก่เพราะว่าอ่อนนุชมาดึง rank อยู่นะครับอันนี้585ดาวนะครับผมไม่ได้แบบมาเจอไก่กานะและสุดท้ายนะครับ potential นะครับฮาคีมผมจะใช้เป็น Paint Clash เพื่อเพิ่ม strength และค่า layup close shot ให้แม่นขึ้นนะครับผม rune เขียวผมจะใช้เป็น remote control นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง lockdown หรือว่า remote control ก็ได้ครับ remote control ก็จะเป็น rebound บวกส่งให้เพื่อนได้เวลาเรา fake เนี่ยเราสามารถส่งให้เพื่อนได้แม่นขึ้นหรือเราจะเอาแบบสายป้องกันเพียวๆเลยเอาล็อกดาวน์มาใช้ก็ได้เหมือนกันครับผมอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากเล่นแนวไหนและสีฟ้า rune สุดท้ายค่อนข้างฟรีสไตล์ครับเพราะว่ามีผลไม่ค่อยเยอะมากแต่ผมจะใส่เป็น Fearless Charge เพราะว่าเป็น rune ที่ผมมีอยู่แล้วหรือจะใส่เป็น Rise Up ก็ได้ครับ Rise Up นี่ก็คือจะตรงสายสุดเพราะว่าได้ทั้ง Strength ได้ทั้ง Vertical ที่เป็นจุดอ่อนของฮาคีมเลยผมแนะนำวิธีการจัดทีมคู่กับฮาคีมก็คือควรเป็นตัวที่ส่งให้เราได้แล้วก็ยิงวงนอกได้ก็โอเคแล้วครับอย่างเช่นฮาคีมเคลเททัมที่ผมเพิ่งเล่นไปหรือว่าฮาคีมเคอรี่แล้วก็เอาคาวายมาช่วยเกมรับอย่างนี้ก็ได้ด้วยครับเพราะว่าถ้าอีกฝั่งไม่สามารถ double team ฮาคีมได้เนี่ยคือยังไงก็กัน ยากมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ hakeemolajuwon ใครที่ได้ลองเล่นหรือไปลองเจอมาแล้วใน rank ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างฮาคีมและถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอาร์จิ้มเจ่วด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคนโคตรฟินอ่ะนี่มันตัวแห่งการดับฝันเด็กนี่หว่า